สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลจะมาพาเด็กๆระบายสีธงชาติไทยกันค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะคือใบงานหรือกระดาษที่วาดภาพธงชาติเอาไว้นะคะและสีที่เด็กๆมีนะคะก็คือสีแดงและสีน้ำเงินค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไประบายสีธงชาติกันเลยค่ะ
ค่ะเราจะระบายด้านบนสุดนะคะด้วยสีแดง นะคะเด็กๆก็ค่อยๆระบายให้อยู่ในขอบนะคะ ด้านบนสุดของธงชาติ จะเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งหมายถึงชาติ ระบายให้ทั่วในช่องนะคะให้อยู่ใน เส้นกรอบรูปธงชาตินะคะ ค่อยๆระบายไปในทิศทางเดียวกัน นะคะเมื่อได้ข้างบนสุดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆไล่ให้ทั่วๆนะคะ อ่าเสร็จแล้วข้างล่างสุดเหมือนกันค่ะ ด้านล่างสุดนะคะเราจะระบายด้วยสีแดง เหมือนกันนะคะธงชาติ ของชาติไทยเราซึ่งสีแดงนั้นก็คือชาตินั่นเอง ระบายให้ทั่วๆเลยนะคะค่อยๆฝึกระบายให้อยู่ในขอบเส้นนะคะแล้วก็ระบายเก็บ งานให้ไม่เหลือสีขาวในช่องที่เราระบายนะคะ อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะสีแดงต่อไปนะคะเราก็จะใช้สีน้ำเงินระบายตรงกลางนะคะ สีน้ำเงินระบายตรงกลางซึ่งเป็นแถบที่ใหญ่ที่สุด ของธงชาตินะคะ ซึ่งสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ เราใช้สีน้ำเงิน ระบายให้ทั่วเลยนะคะตรงแถบที่ใหญ่ที่สุดตรงกลางนี้เลยนะคะ ให้ทั่วๆเลย ค่อยๆระบายนะคะตรงไหนยังมีสีขาวอยู่เด็กๆก็ค่อยๆระบายให้ทั่วๆไปเลย แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเหลืออีกสองช่อง สองช่องที่เหลือนะคะจะหมายถึงสีขาวตรงนี้นะคะสองช่องจะเป็นสีของธงชาติอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องระบายซึ่งหมายถึงศาสนาของเรานะคะก็คือเว้นสีขาวอย่างนี้ไว้ได้เลยนะคะนี่คือลักษณะธงชาติซึ่งมีสามสีนะคะก็คือแดงขาวน้ำเงิน และขาวแล้วก็แดงแบบนี้นะคะทั้งหมดสามสีซึ่งหมายมีความหมายแตกต่างกันออกไปตามที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ
เด็กๆลองระบายสีแล้วส่งผลงานมาให้ครูประจำชั้นดูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ